ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับวันนี้คุณผู้ชมวันศุกร์ฮะจะคุยกันเรื่องสบายๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ โค้ชและครูมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันครับคือเขาจะต้องอธิบายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆอธิบายให้มีความสุขให้มันสนุกให้มันตลกยิ่งดีคุณผู้ชมครับและวันนี้มีคุณครูคนหนึ่งสร้างสีสันในการสอน แบบ Rock and Roll โค้ชกีฬาคนไหนสอนสนุกครูคนไหนสอนแบบมันจัดไป โค้ชก็เหมือนครูของนักกีฬาแหละครับยิ่งนักกีฬาวันนี้นี่ดังรวยความอดทนก็ต่ำลงนะฮะฉะนั้นการชนะใจพวกเขาเหตุผลอย่างเดียวไม่พอฮะต้องมีจิตวิทยาด้วยบอลไทยสมัยก่อนเนี่ยใจร้อนถึงขนาดโดนแซวว่าจะไปมวยโลกในชาตินี้และจะไปบอลโลกในชาติหน้าแต่แล้วโค้ชซิโก้พูดนิดเดียวทีมไทยกลายเป็นสุดยอดทีมสุภาพบุรุษทันที
ให้ดูป้ายว่า ไทยแลนด์หรือว่าชื่อคุณเป็นทีมไทยแลนด์ถ้าคุณโดนใบแดงอ่ะแพ้ทั้งประเทศนะแล้วถ้าคุณโดนใบแดงเนี่ยใครเหนื่อยเพื่อนเหนื่อยเห็นแก่ตัวไหม เห็นแก่ตัวพอเขาจะทำปุ๊บเฮ้ยไม่อยากโดนประนามว่าเห็นแก่ตัวแฟนบอลเขา60 กว่าล้านคนมารอเชียร์อยู่หน้าจอแล้วคุณมาโดนใบแดงแพ้ตั้งแต่11คนก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
เฮดโค้ชที่ดังที่สุดในโลกฟุตบอลครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาชาวสเปนิชแห่งแชมป์เยอรมันบาเยิร์นมิวนิกบอกกับนักเตะเสมอว่าเราจะเป็นแชมป์ง่ายนิดเดียวผมแค่จะส่งผู้เล่นที่เก่งที่สุดลงสนามและผู้เล่นที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่ดังหรือว่ารวยที่สุดแต่เป็นคนที่ทำเพื่อทีมขยันที่สุดไม่เสียบอลแบบโง่ๆแล้วถ้าเสียบอลใครที่วิ่งวิ่งไปแย่งกลับคืนมาเร็วที่สุดนั่นแหละเก่งสุดปรัชญาแบบนี้แหละครับจะคุมบาร์ซ่าที่สเปนหรือบาเยิร์นก็แชมป์ล้นตู้อามาหนุ่มฮอตคนล่าสุดครับเจอร์เกนคล็อปกุนซือมาดร็อกเพิ่งจะช็อกเพราะประกาศว่าปีหน้าจะไม่อยู่คุมดอร์ทมุนด์รองแชมป์เยอรมันอีกแล้วนะครับโอ้โหแชมป์จากอังกฤษแมนซิตี้รวมไปถึงอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งทีมเบอร์หนึ่งของยุโรปเรอัลมาดริดสนใจฮีมากฮะเพราะฮีเป็นคนพูดอะไรง่ายๆและนักกีฬาก็รักฮีมากนะครับพร้อมตายแทนเลยบางครั้งเวลาทีมเล่นสุดแย่แทนที่จะโวยวายในช่วงพักครึ่งคล็อปมักจะบอกนักเตะแบบนุ่มๆว่าพี่น้องครับไหนๆก็อุตส่าห์มาถึงสนามแล้วนะเล่นกันนิดนึงดีไหม นี่แหละครับ ง่ายๆโดนๆแล้วก็มีการโชว์คำคมนะครับเอาใจนักเตะที่เจ็บเวลามีนักข่าวถามว่า
ทีมคุณเดี้ยงกันเพียบ เดี้ยงกันบ่อย จะซื้อใครมาเสริมป่ะ
เวลาสามีภรรยารักกันเนี่ยห่างกันแค่ไหนเขาก็รอกันได้โค้ชกับนักเตะก็เหมือนกันเขาจะเจ็บนานแค่ไหนพี่รอน้องได้เสมอวิทวิว จากโค้ชสู่ครูกับวิธีโดนใจจัดไปสอนเลขด้วยเพลงร็อก
แทน A บวกลบกับ B เห็นไหม เท่ากับแทน A บวกลบแทน B เราหารไปด้วยหนึ่ง ลบบวกแทน A แทน B
จำมันแค่ไหนวันอาทิตย์นี้ 13 นาฬิกาครูโซ่
จัดไป
ในรายการแชมป์จัดไปทางช่อง 3 Family ช่อง 13 หรือ 23